สวัสดีครับ ผมชื่อโอชวินจีรโสติกุล ชื่อเล่นชื่อวินนะครับ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ และก็ Co-founder ของ FutureSkill วันนี้ผมจะมาสอนคุณใช้ Airtable ปัจจุบันผมก็ใช้อยู่นะครับ บันทึกข้อมูลเป็นแสน record เลย ใน episode นี้เรียนจบแล้วคุณจะได้อะไร คุณจะได้ระบบในการวางแผนจัดการอีเวนต์หรือเราเรียกว่า Event Planner แบบมืออาชีพเลยนะครับ ซึ่งคุณเอาไปใช้จริงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวางแผนอีเวนต์ทำบริษัทจัดอีเวนต์หรือว่าทำอีเวนต์เล่นๆขำๆอะไรก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อหาคร่าวๆที่เราจะเรียนกัน ได้แก่การทำ Relationship นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญของ Airtable นะครับที่ Google Sheet หรือ Excel ก็ทำไม่ได้นะครับ การทำ Formula นะครับ การเขียนสูตรบน Airtable นะครับ ซึ่งเราจะเรียนรู้สูตรที่สำคัญสำคัญกันไม่ใช่ทุกสูตรนะครับ แต่สูตรที่คุณใช้บ่อยนั่นเองนะครับ และเราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบสิทธิ์นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าระบบ permission แล้วก็การกำหนด sharing หรือการแชร์ ไม่ว่าจะเป็น public หรือเป็นกลุ่มที่เราอยากให้แชร์เป็นต้น เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลของคุณนั่นเอง และนะครับเราจะเรียนรู้เรื่องของการสร้าง Form นะครับการ backup ข้อมูลหรือเราเรียกว่า revision นะครับรวมไปถึงเรื่องอื่น ๆ ที่สำคัญอีกนิดหน่อยของ Airtable ด้วยนะครับ เรียนจบเนี่ยคุณจะสามารถที่จะเอาไปสร้างเป็นฐานข้อมูลของคุณเอง ใช้จริงได้เลยไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะมี Form ในการเก็บข้อมูลของคนนะครับเข้าฐานข้อมูลได้เลยนะครับ ข้อตกลงนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนไปด้วยกันหนึ่งก็คือว่าอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับ เพราะคุณจะได้ฝึกทำจริง ๆ เลย และ สอง อย่าลืมส่ง class project ด้วย เพราะว่าคุณเนี่ยจะได้ระบบ Event Planner ของตัวเองเอาไปใช้งานจริง ๆ กันด้วย พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ มาเริ่มเรียน อี พี นี้ไปด้วยกันครับ